ไปเลยข้าวดีกันก่อนนะครับข้าวสำคัญกันก้อนว่าเช้าพันนี้นะครับข้าวที่เป็นมงคลนะจังหวัดนครศรีธรรมราชรวมกับพิธีบวงสรวงสมโภชเหรียญสมเด็จพระสังฆราชศรีและก็เหรียญหลวงปู่ทวดนะครับเรือนสมณศักดิ์นะครับหลวงปู่ทวดเนี่ยอาสตวัตณวัดป่าตออำเภอพระพรหมจังหวัดนครศรีธรรมราชครับ
อ่า ค่ะ
ใส่ตู้ใส่มู
ไส้มูเตลู
นะครับสำหรับพิธีดังกล่าวนะครับมีพลตรีหม่อมเจ้าจุนเจิมยุคนนะครับคณะที่ปรึกษาโครงการจัดสร้างฉลองเรือนสมณศักดิ์หลวงปู่ทวดอาสตวัตเป็นประธานในพิธีบวงสรวงนะครับและสมโภชเหรียญสมเด็จพระสังฆราชศรี และก็หลวงปู่ทวดนะครับณวัดป่าต้ออำเภอพระพรหมจังหวัดนครศรีธรรมราชโดยจัดสร้างวัตถุมงคลกับเพื่อเทิดทูนบูรพกษัตริย์ราชนะครับนำหลักธรรมแห่งชาติคุ้มครองชาติและประชาชนโดยหลวงปู่ทวดเยียบน้ำทะเลจืดเบญจมงคลรุ่นฉลองเลือนสมณศักดิ์5 ศตวรรษสมเด็จพระราชมุนี สามีรามคุณูป มาจารย์นะครับได้ผ่านวาระพิธีมหาพุทธาภิเษก ครบ3 วาระทางที่สุราษฎร์นครเรียกได้ว่าเข้มขลังทีเดียวนะครับน้องยอม
นั่นแหละค่ะทึ่งเขาว่าในขณะที่พิธีกำลังดำเนินไปในแต่ละนาทีพี่เบาเกลี้ยงแสงแดดที่มันเคยซาดลงมาแรงๆเนี่ยก็ถูกกลุ่มเมฆเนี่ยเคลื่อนมาบดบังให้เกิดร่มเงาอย่างน่าอัศจรรย์ค่ะถือว่าเป็นเรื่องราวปาฏิหาริย์เนี่ยค่ะเสร็จแล้วจากนั้นค่ะพราหมณ์ก็ได้ทำหน้าที่อ่านองค์การบวงสรวงเทพยดาแก่เจ้าจตุรโลกบาลทั้งสี่ที่ไม่ถึงเทพ8องค์ค่ะโดยการจะสร้างวัตถุมงคลในครั้งนี้ค่ะก็จะมีการนำเงินรายได้ไปเป็นเงินส้มทบกองทุนสร้างตึกทรงอาพาธศรีธรรมราชาอำเภอท่าศาลาจังหวัดนครศรีธรรมราชและการนำเงินไปส้มทบทุนสร้างเมนวัดกาฬสินธุ์ตำบลประสงค์อำเภอท่าชนะจังหวัดสุราษฎร์ธานีและการนำตั้งตรงนี้ไปถวายวัดพระมหาธาตุและวัดพระนครเพื่อจะไปปรับซ่อมแซมนะคะศาสนสถานรวมไปถึงมีการมอบส้มทบมูลนิธิศาสตราจารย์ดร.สุชาติประสิทธิ์รัฐศิลป์เพื่อพัฒนาการศึกษาและการวิจัยและการนำเงินเนี่ยค่ะส้มทบทุนสร้างอุโบสถวัดป่าธรรมรามอำเภอกาญจนดิษฐ์จังหวัดสุราษฎร์ธานีคือตั้งทั้งแมทเนี่ยแหละค่ะล้วนแล้วแต่ไปทำสิ่งดีๆให้เกิดประโยชน์แก่ประชาชนนะคะไปทำเรื่องที่เป็นบุญเป็นกุศลทางเพศแหละค่ะ
อืม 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 อืม